ครับก็ตอนผมมาก่อนที่จะมาไล่ทหาร ผมก็มาแก้บนหลวงพ่อขาวจุดธูปขอบนแกเรื่องทหาร เรื่องไม่ให้โดนทหารเนี่ย ผลสุดท้ายผมไปเกณฑ์ทหาร ผมก็ไม่โดนแล้วผมก็มาวิ่งงิ้วแก้ผ้า มาแก้ผ้า9 รอบ นั่งตีปี๊บคนหนึ่งแล้วเราก็วิ่งวนไป วนไปหลวงพ่อวนวนไปให้ครบตามที่เราแก้
เมื่อก่อนเนี่ยนะพวกฉันก็ยังเด็กอยู่หรอก เขามาบนกันน่ะว่า หลวงพ่อเนี่ยบนงิ้วแก้ผ้า แล้วเขาก็ไปไล่ทหารแล้วเขาบนไว้ก่อนไหมไม่ถูกก็จะมางิ้วให้เงี้ย นี่เขาไม่ถูกเขาก็มันมีงิ้วตั้งแต่นั้นมาก็มีมาเรื่อย
พอมาแก้ก็ จุดธูปบอกหลวงพ่อว่าลูกได้บนไม่ถูกทหารแล้วเขาก็วิ่งดับไฟเขาก็วิ่งวนรอบ วนเลยวนหลวงพ่อเนี่ยคืนนึงบางทีจอดรถรอกัน
10โอ้โห 20แล้วมั้งเขารู้ไงเขาก็มา
ทีละโรงละโรงไงใครแก้เสร็จก็ไปคนนั้นก็ขึ้น
แหม5 โมงเย็นเขามาก็แก้กันแล้ว
โอ้คนอยู่นี่ต้นนี่ ครับเดี๋ยวผมจำลองเหตุการณ์ให้ดูแต่ผมไม่แก้ผ้านะครับก็ออกทีวีไม่ได้ ครับผมไป ว่าโอ้ยคนเยอะ นี่แม่งแกล้งหวาน ร้านตัดผม